ขาดก็
หืม
ซอยบางคำน่ะเป็นหยังจังขาด
แล้วไงอะไรเอาสุดจัด
เออ
ยังก็
ข่อยเอาเขียวกัด <laughs> สอยเงินพี่น้องเอ้ย
ตรงครับ
ไปต่อมาจะน่ากะกัดอีกี
สบายด พ่อแม่พี่น้องอาหารแรง
บ่ต้องต่อต้องแต่
อาหารแรงสู่เพชรบดใส่กบพี่น้อง
อ่า
บาดนี้จะกัดมันเด้อบาดนี้เด้อ
แกงกบ ไปต่อนะกันประมาณสามสี่สิบพันผู้บอกขู่มือนี่ตะกี้นะขอละสิบพันกีบตะกี้นะ
บาดนี้จะกัดเด้อ
สบายดี
ขู่มือนี่อีหยังกะแพง มาพี่น้องหมุดจอมากินน้ำกันหนาว
สบายดีพี่น้อง
ถ้าจะมาให้ผล
หึเอานี่
ว่าก็อีเอื้อยอยู่เมื่อเช้านี้เอ่อแม่ประกาศน่ะไปตลาดนั้นได้เฮ็ดโบสมาขนาดเห็นโทรทัศน์พี่เนาะบ่เลยคือสิแม่นห้องบ่ได้จ้ะพายไปหากับคุณอา
สบายดี
เออมาครบมือตีเว้ย
โอ้ยซื้อเห็ดบดโลนึงพี่น้องสุบแล้วก็แบ่งเจ้ต่วนเจ้ทรายเจ้ต่วนก็มาเอาเมื่อแหละ
เอา
สุบใส่กบมันแซ่บได้พี่น้องเห็ดบดนะมันแกงขนาดเขาผัดบ่มาก
เฮ้ย
อืม
เนี่ย
อืมมันไม่บางอย่างส่ง
สุดนะกระตากสักตากไว้อยู่เฮือนเอื้อยพอ
หืมเอามาให้ทำตรงนี้
อืมอีแม่ลืมเลยเอามามา
ไม่เอาหัวให้มัน
เออ เดี๋ยวเอามาหาอีแม่ลืมค่ะ
มื้ออื่นอีพ่อก็ลงไปคือเก่า
อยากสิว่าเฮ็ดอิหยังแล้วมันก็บ่แล้ว
หอมอย่างหอมปูหอมแป้งหอมบัว
คนง้อยครับอ่ะ
หอมผักแป้น
อืม
คุณดูชมคุณ
อืม เอามาก่อน
เกิดจบมันนะ
อืมเอา
อืม
น้องแท่นน่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปฮอนหมกทหารแต่เช้าๆพอไปนอนอยู่หันคืนหนึ่งมื้อ
ลง
มื้ออื่นอย่างสีไปแต่เช้าตีสองตีสาม
บักฮุบบักหา
มานอนอยู่บ้าน พี่น้อง ไปนอนอยู่บ้านพัวละเช้า
หนากับมันหนาเนี่ย
เราก็เมื่อยขับรถเนาะเราก็อยากพักเลยน่าก็ลงไปผัดตีรถกลับมาอีกแหละบ่ตีแล้วแหละ
อืมความเฮือกระยานในความเฮือหลังลมเป็นบ่เหมือนชวนมามันลม
นี่
โอ้ คนงอยเป็นคู่เลย
อืม
เก่ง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 
ให้หมามีเอง
เออ มื้ออื่นบังคับไปโรงเรียน อีแม่ก็ไปต่อสอยให้บังคับ
ให้ให้ยายมามีเองไหน
อืม
เออเออเออไม่เปลี่ยนกันมาแล้วเอาถิดหนานี่คันบังคับอยากโทรสั่งไว้คันสั่นน่ะบ่ได้กิน
อ่ะ
เราขายผู้เดียวเราเด้มื้อนี้ยายรองก็บ่ได้ลง
หางานเลย
กินไก่ปลาหลังบ่
หึ
กินไก่ปลาหลังบ่
หางานเนี่ย
อืม
แจกมือได้เลนนะ
มื้อหาค่ำซะบ่เมียอลิเว้าน่ะมื้อคันว่าเพิ่นว่ามื้อหาค่ำกะมื้ออื่นเขาก็สิห่อข้าวต้มขนมนี่
มันจะจะลองชื่ออัน
ให้ยายมามีเอง
เออยิบเลยยิบเลยจะลองมาชื่อว่าอันเสียงมัน
เบิ้งเขา
ขั้น
เขากินมันรูปปิ้งไก่นะ
มา
ชิมลูก
ขั้นไปงานแล้ววะขั้นงานกับขั้นกินแล้ววะ
อืมมันก็แซ่บได้ตัวปลาเขียน
อ้าวพ่อบังคับให้เฮาเอาอยู่
ไม่ อะไร มันเบี้ยว
เขาเกี่ยวลงเลินแล้วเก็บใส่กระชังมือเห็ดทงคายโลด
เหมือนเงิน
บ่แม่นบ่ของของพ่อใหญ่ผู้ยืนอยู่น่ะบ่
อืม อืมผักยูโด
ฮันว่าเฮ้อบ่เอาดอกบ่ทันจะคั่นเฮาอยากต้องคั่นโลดห่วยเรา
ในขันโหลดของยะถะเท่านั้นแล้ว
แต่เก่าหญ้าเราคือเห็ดเฮ้ยหญ้าจันทน์
ครับ
ตัวปลาเขียนมากินกับป่นกบ
ทงชาวบาทต้องบ่ง่ายแล้วทำไมเขาเอาบ่เอา
อืมจองทุงกับพอคั้น
แต่เก่าหญ้าจันทน์เราคั่นลงไปขายนั่นให้ฝรั่งขายหันน่ะทงข้าวบาทก็ทงห้าวอิหยังนี่คั่นแล้วน่ะ
เอาของเขาบ้านจังละ
อีพี่นินจิ้นนะเขาเอาปิ้งไก่ลายแหลเขาให้ไหลเงินบ่ฮู้จักเอาผู้หกปิ้งเจ็ดปิ้งเนาะปิ้งเช้าหาอันนี้นะเอาไปเอาสามปิ้งนะให้เฮาปิ้งละเช้า
ไว้ค่ะ โอ้นี่ไง ให้
ขามนะฮะ
เอาโลด
ให้ให้เป็นไปไหนอ่ะ
คนกันเอง
ฮะ
บ่ลุบแล้วก็บ่จม
ยังก็
ห่วยแล้วแต่ดอกว่ะ
ใช่เอาใช่ไหมใช่ไหม
อ่ะ
เอามากินโลดเถอะว่ะกูบ่ลุบบ่จมดอกดอก
นอน
มันลุกลงบ้านแล้วนอนอยู่
อืมเห็นยังไงนะ
น่าดู
ขามันกับปีมันนะเราขายเสาหาคู่มือนี่นะฉันพวกกระดูกพวกน้ำมันนะขายเศร้าเราขายผู้เดียวเราเหมือนเช้าเราระเบิดไว้
เอา เอาเข้ามาก่อน
อีชาเด้อนั่นน่ะกินปิ้งเป็ด
อืม
ภาพ
อืม อร่อยไหม
อืม
โอเคเอาเงี้ยบางอย่างให้ผมกันนะโอ้ซูเปอร์แมนบ่น่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละก็ว่าสิไป้ซื้อปิ้งไก่มาให้ลูกชายเบิ่แล้วอ่ะก็ยังทันทานปิ้งหนึ่งว่ะ
โอ อืมลงให้บ้านนี่นี่นี่
กับปิ้ง
อืม
ปิ้งปิ้งอีหยังมาแหละซ้ำช่องนี่แหละนี่พี่นิมกินเอามาใส่ถุงใหายอ่ะป้าเอามาให้บักไก่กินซะ
นู้ค่ะ
ยังมานั่งใกล้พ่อที่ล่ะ มันจะติดกันนะส่งแหงยุ่มคือกันเลยส่งแหงยุ่ยคือกันอยู่เนี่ย
อันนี้ก็พอกับทั้งสดทั้งเบิ่งนะกับหวดหัวลูก อันนี้กินลูกเขานะมาแล้วจังเก็บ
นอนนะ นอนน้ำคือ
ได้เลยแคบ
อืมแคบแคบได้ไหมเอาไปครับ
ให้แคบมากอ่ะ
เออเออเออครับ
แคบจำ
ของพวกนี้ไก่ฉันเนี่ยก็ให้
มันแคบแคบ
โอเคเดี๋ยวพอบอกให้เท่าลังให้ไว้หลายๆหล่นนะ
อีติงกิน ไก่เท้าติงมันลายนี่เห็นได้ไก่ผู้น้อยมันน่ะ
อืมถามมาถึงจะมานอนใช้เราหาเนี่ยรถเราเฮ้ย
สินอนเคาะหรือสินอนเทียง
ไปสอนกุ้งพี่น้องได้ยุบหนึ่ง
ขอขอกตัวนี้หรือขอกตัวนั้นนะ
เอาให้เอื้อยเท่าแม่มากินซะ
ฮะย่านเคาะทางนี้แหละ
เจ็ดตวน
ขอกม่วงนี่
อือเคาะก็ม่วงมันก็เฮ็ดใหม่
เบิดแล้วกุ้งกะ
โอ้ย กินอยู่
บัดซุกที่มาแหง
แต่ต้นจนจบเนาะ
ว่าอีล้อกูบ่ส่วนมึงจักเถื่อดอกร้อยบัดนี้หวยมันว่าบัดดูดกระส่วนน่ะได้มันว่า
หนังดูดูมันเห็นยังเด้
อันเด่นดูครับเดี๋ยวดูดูครับ
บดูแฮงบ่ชวนไผแล้ว
ดูดูครับ
ครับใช้อยู่
ครับดู ครับ
เปลืองพูด
ครับใช่
นี่อัน นะกูจะมันเป็นไหน
เออถ้าบางครั้งบ่มีเน็ตลูกแม่บ่ได้ซื้อบัตรเติมเงินให้
แม่ยังแม่ยังถ่ายคลิปของแม่
แม่ถ่ายคลิปแล้วจังเบิ่ง
จะได้เบิ่งโอเครู้เรื่องกินข้าวก่อน
กินข้าวลูกโอ้ย
เกิด
พอมึงนี่
เก็บนะมาเหอะอืมมันกินนมนอนได้แล้วเหรอ
อันนี้กินข้าวนะลูกไปแล้วกินข้าวแล้วแม่สิให้พ่อเก็บให้
อันดำนะ อืม
มันจะ
อืม
บ่แมน
อืมไหนตรงไหนเหรอ
หืม
ไหน
มา
ฮะดูฮัก
หมุนมาดู
เสียมนจะกบสามตัว
คนมาเร็ว
โอ้โห
คนดูตรงคุง
คนอยู่เทิง
อืม
ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
งอนเทิงขาคารีคน
กบกาเบิดล่ะ ให้แม่น้องแทนเอาไปสิบโตบ่แม่
สิบตัวปัญหาแต่ตัวที่ตึงๆนะตัวน้อยๆนำบริหาร
อัน ผัวอยากกินต้มสมมื้ออื่นตอนเพลนผมแลสิฮอดผัว เจ๊กับเฒ่าแก่ก็บ่คล่องอยู่บ่
ไปดิ
ลมหนาว
นี่จอดนี่ก่อน เนี่ยเป็นของของจริง
ทำเยอะ
ฮะ
ทำเยอะ
เก็บเอาขาเก็บขา
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีบายบายป้าลุงนะลูก
เยอะ บ๊ายบาย.